หลังจากนี้นะครับ ประมาณอีก 1 เดือนนะครับ ได้เก็บขายแน่นอนนะครับ แต่เรามาปลูกช่วงนี้นะครับ เราก็จะขายเป็นผักดอกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องโดนบังคับออกดอกโดยธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเข้าสวนแปลงพริกนะครับ ที่เราได้ปลูกรุ่นแรกไปนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาถอนต้นผักกาดทิ้งครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ต้นผักกาดที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ก็เป็นผักกวางตุ้งดอกครับ ที่เราได้เก็บยอดขาย แต่ตอนนี้เขาใกล้หมดอายุแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าแปลงพริกของเรานี้ แล้วก็แปลงผักกาดของเรานี่ครับ อยู่รวมกันครับท่านผู้ชมครับ บางคนบางท่านผ่านมาก็นึกว่าจะเป็นแปลงผักกาดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนต้นผักกาดทิ้ง แล้วก็มาดูต้นพริกของเรานะครับ ว่าโตขึ้นมากแค่ไหน แล้วจะเป็นอย่างไร ขั้นตอนต่อไป เราจะมีวิธีการทำกับต้นพริกอย่างไรนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็มาถึงแปลงพริกแล้วก็แปลงผักกาดของเราแล้วนะครับ เราจะถอนต้นผักกาดกวางตุ้งดอกนี้ทิ้งนะครับ ความจริงเขาก็มียอดอยู่นะครับ แต่ยอดของเขานี้จะไม่สวยแล้วนะครับ นี่ครับ ความจริงก็กินได้อยู่นะครับ หักไปแกง หักไปนึ่ง หักไปลวกน้ำพริกได้นะครับ ผัดน้ำมันหอยยิ่งอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เมื่อถึงเวลาแล้วนะครับ เราก็ต้องถอนทิ้งแล้วครับท่านผู้ชม ถอนทิ้งก็จะเหลือแต่แปลงพริกนะครับ มาดูต้นพริกของเราครับ นะครับ ตรงใกล้ๆนี้ก็โตขึ้นแล้วนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ถอนต้นผักกาดออกหมดแล้วนะครับ แปลงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเป็นต้นพริกเป็นแถวๆแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ต้องใช้ร่มกางนะครับ ค่อยๆถอนไปนะครับ ครับ มาดูแปลงที่เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลูกต้นมะเขือด้วย แล้วก็จะเห็นแถวพริกเป็นแถวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ แปลงนี้ถอนผักกาดทิ้งแล้วนะครับ พริกของเราก็ออกลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ออกดอกออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มออกดอกออกลูกแล้วนะครับ มาครับ ไปดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นเป็นแถวเป็นแถวแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นผักกาดที่เราถอนมาได้นะครับ เราก็ใส่รถปิกอัพไว้แบบนี้นะครับ เราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราถอนต้นผักกาดทิ้งครับท่านผู้ชม เราก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็รอเก็บลูกของเขาได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ประมาณอีก 1 เดือนนะครับ ได้เก็บขายแน่นอนนะครับ ช่วงนี้เราขายผักกาดได้เงินหลายพันแล้วนะครับ ครับ ดูต้นนี้ก็ออกลูก โอ้ โตแล้วนะครับ เราจะให้ปุ๋ยอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ให้น้ำอีกนะครับ ดินของเรานี่ไม่ให้แห้งเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูนะครับ ดูดินแปลงพริกของเรานะครับ นี่ครับ จะให้ชุ่มอยู่ตลอดเลยนะครับ เราถอนต้นผักกาดนี้ไม่ยากครับ นี่ครับ ถอนแบบนี้นะครับ เราจะเอาทำปุ๋ยหมักครับท่านผู้ชมไปดูครับเต็มคันรถหรือยังนะครับเราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับนี่ครับ ยอดของเขายังสวยอยู่ครับแต่กินได้ครับ กินได้อยู่นะครับแต่ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องบำรุง ต้นพริกนะครับ ไปดูคุณพ่อกับคุณแม่ถอนนะครับโอ้ต้นนี้ครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับนี่ ออกลูก โตๆแล้วนะครับถ้าได้กินปุ๋ยได้น้ำอีกนะครับเขาจะโตไวมากนะครับ ประมาณ1 เดือนได้เก็บขายแน่นอนนะครับถอนก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าดินของเราชุ่มอยู่นะครับครับแปลงนี้ยังถอนไม่เสร็จนะครับ ครับเวลาถอนครับ เขย่าแบบนี้นะครับ นะครับไม่ยากครับค่อยๆถอนไปนะครับ นี่ครับ นะครับถอนทิ้งเลยครับ บางต้นก็ ยอดอวบๆอยู่นะครับแต่เราจำเป็นก็ต้องถอนแล้วครับถึงเวลาที่เราจะบำรุงต้นพริกแล้วนะครับ นี่ครับคุณพ่อกับคุณแม่ก็ช่วยกันถอนอยู่นะครับ เราถอนมาเราก็เอาใส่ กระสอบไว้แบบนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะหอบขึ้นรถนะครับ หอบขึ้นรถเอาไปทำปุ๋ยหมักสดนะครับเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ก็เสียดายนะครับ เราจะเอาไปให้น้องปลานิลด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปลานิลก็เป็นปลาที่กินพืชนะครับ บางส่วนก็เอาไปทำปุ๋ยหมักด้วยนะครับ ใส่กระสอบไว้แบบนี้นะครับ ไม่ยากครับถอนได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็เหลือ บางส่วนของแปลงนี้นะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับต้นพริกของเราก็พร้อมที่จะได้รับปุ๋ยแล้วก็พร้อมที่จะออกลูกแล้วนะครับ บางต้นก็ออกลูกมาแล้วนะครับ ถอนใส่กระสอบไว้นะครับ เอากระสอบรองๆไว้เดี๋ยวก็ หอบขึ้นรถเลยนะครับ อ้าว ครับสายน้ำพุ่งของเรายังมีนะครับนี่ครับ ที่อยู่แปลงพริกแปลงผักกาดไม่เห็นสายน้ำพุ่งนะครับ นี่ครับยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม การปลูกพริกนะครับท่านผู้ชมอย่าให้ดินแห้งนะครับ ถ้าดินแห้งนี้เขาจะโตช้านะครับ นี่ครับมาดูดินแปลงพริกของผมนะครับยังชุ่มอยู่ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าผมให้น้ำผักกาดไปด้วยนะครับด้วยเทปสายน้ำพุ่งแบบนี้นะครับพริกก็ได้น้ำผักกาดก็ได้น้ำด้วยนะครับ ผมจะบอกทุกวิธีนะครับ ที่เราทำสวนพริกในแปลงนาข้าวแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะออกขายและได้แล้วนะครับนี่ครับ อีก10 วันก็ขายได้นะครับตัวนี้ ออกลูกแล้วนะครับ ก็เป็นพริกสายพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับที่ผมได้ปลูกรุ่นแรกไปนะครับที่ใส่ผักกาดกวางตุ้งดอกแบบนี้นะครับ รุ่นที่2ปลูกตรงโน้นนะครับ พาไปดูรุ่นที่2ครับ รุ่นที่2นี้ ปลูกไปเมื่อวันที่28 ธันวาที่ผ่านมาครับปี64นะครับ ก็ได้ประมาณ 10 วันวันนี้แหละครับ พาดูครับยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ นี่ครับเขาก็ ติดแล้วนะครับ ไม่ตายแล้วนะครับ แบบนี้ครับนี่ครับ ไม่ตายแล้ว นี่ครับไม่ตายแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้หว่านผักกวางตุ้งต้นนะครับท่านผู้ชม ผักกวางตุ้งต้นไว้ขายก่อนเก็บพริกรุ่น2อีกนะครับ ตรงนี้เป็นผักกวางตุ้งดอกนะครับ ก็ขายไปแล้ว แล้วก็พาท่านผู้ชมมาถอนต้นกันวันนี้นะครับ เรามาดูผักกวางตุ้งต้นกันนะครับ นี่ ออกหรือยังโอ้ออกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ10 วันเห็นใบแบบนี้แล้วนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นผักกวางตุ้งต้นนะครับ เราหว่านเต็มทุกแปลงเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้ก็ เต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เต็มข้างหน้าโน้นก็เต็มเลยนะครับ หว่านเต็มทุกแปลงเลยนะครับ ตรงนี้รุ่นที่2ผมปลูกพริกสายพันธุ์ทองระยะนะครับท่านผู้ชม ก็จะออกเม็ดช้านิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของเทอร์โบฮอตนั้นจะออกเม็ดเร็วนะครับ นี่ครับเป็นผักกวางตุ้งต้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ ออก ใบมาแล้วนะครับมีแมลงรบกวนด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถทำตามได้นะครับ ปลูกพริกในนาข้าว รุ่นแรกของผมนั้น ผมหว่านผักกวางตุ้งดอกไปนะครับ ขายเสร็จดอกไม่สวยแล้วก็ถอนต้นทิ้งนะครับ ต้นก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับ เสร็จรถอัพตรงนู้นนะครับ เต็มลำก็จะเอาเทกองไว้ก่อนนะครับ แต่รุ่นที่2ตรงนี้ ผมปลูกพริกทองระยะนะครับ แล้วก็หว่านผักกวางตุ้งต้นไปนะครับ เพราะว่าผักกวางตุ้ง ดอกมาหว่านในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ต้นไม้อะไรออกดอกหมดนะครับ ผักกวางตุ้งดอกก็จะออกดอกไวครับ ก็จะทำให้ดอกไม่สวยนะครับ ถ้าเราเอาผักกวางตุ้งต้นแบบนี้มาหว่านในแปลงพริก รุ่นที่2แบบนี้นะครับ ปลายเดือนธันวาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ผักกวางตุ้งต้นนะครับ จะโดนบังคับออกดอกนะครับ ปกติผักกวางตุ้งต้นนี่เขาจะไม่ค่อยออกดอกนะครับ ถ้าปลูกในช่วงกลางเดือนตุลามิถุนาตุลาสิงหาคมนี้นะครับ เขาก็จะไม่ออกดอกครับ เขาก็จะเป็นต้นแบบนั้นแหละครับ แต่เรามาปลูกช่วงนี้นะครับ เราก็จะขายเป็นผักดอกได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องโดนบังคับออกดอกโดยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็จะออกดอกทุกต้นนะครับ ไม่ว่าต้นอะไรนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่นะครับ ก็เลยต้องหว่านผักกวางตุ้งต้นนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่มาบอกกับท่านผู้ชมนะครับ แต่ผมปลูกพริก สายพันธุ์ทองระยะนะครับ ต้นเล็กๆอยู่นะครับ ปลูกได้10 วันเองนะครับ ถ้าได้ประมาณ20 วันก็จะเร่งปุ๋ยรอบแรกแล้วนะครับ ถ้าเร่งปุ๋ยรอบแรกผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะครับ ว่า มีวิธีเร่งปุ๋ยอย่างไรนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ถอนต้นผักกาดกวางตุ้งดอกทิ้งก่อนนะครับ หมดอายุแล้วนะครับ เราก็จะได้แปลงพริกขึ้นมาอีกนะครับ เป็นพริกรุ่นแรกครับท่านผู้ชม สายพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับ นี่ครับเห็นเป็นแถวเป็นแนวมาแล้วนะครับ หลังจากที่ถอนต้นทิ้งนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะมีต้นผักกาดอยู่นะครับ หลังจากที่เตรียมลำแล้วก็จะ เอาไปเทกองไว้ก่อนครับ เราเอาไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ บางส่วนผมก็จะเอาไป ให้น้องปลานิลกินนะครับ เพราะว่าปลานิลนี้ก็เป็น ปลาที่กินพืชนะครับ เป็นพืชเป็นหลักนะครับ อะไรที่เป็นพืชเขากินหมดเลยนะครับ ถ้าได้ผักกาดแบบนี้ไปนะครับโอ้โหเป็นอาหารอันโอชะเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาช่วยกันถอนผักกาดกวางตุ้งดอกทิ้งในแปลงพริกของผมแบบนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ